ตอนที่2นี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งมีชีวิตสุดแปลกที่ยังคงสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักสำรวจธรรมชาติและความหลงใหลที่มหัศจรรย์ของโลกใบนี้ บล็อบฟิชเป็นปลาที่ขึ้นชื่อว่า หน้าตาเศร้าหมองที่สุดในโลก และมักได้รับการยกให้เป็นสัตว์หน้าตาแปลกอันดับต้นๆในธรรมชาติ แต่ถึงหน้าตาของมันจะดูแปลกมันกลับมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่าง ลักษณะเด่น หน้าตาเหมือนก้อนเยลลี่ บล็อบฟิชดูเหมือนเยลลี่อ่อนนุ่มเมื่อถูกนำขึ้นมาบนบกแต่ในน้ำลึกร่างกายของมันจะดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ไร้กระดูกและกล้ามเนื้อแท้จริง ร่างกายของมันเป็นวุ้นแทบทั้งหมดเพื่อช่วยปรับตัวให้ลอยอยู่ในน้ำลึกที่แรงดันสูง มีชีวิตในน้ำลึก มันอาศัยอยู่ในทะเลลึก 600-1,200 เมตร ซึ่งแรงดันน้ำมหาศาลและไม่มีแสงอาทิตย์ พฤติกรรมและการดำรงชีวิต การกินอาหาร บล็อบฟิชเป็นนักกินอาหารแบบ passive มันไม่ล่าเหยื่อแต่กินสิ่งที่ลอยมาใกล้เช่นสัตว์ทะเลขนาดเล็ก ไม่ว่ายน้ำมากนัก เนื่องจากโครงสร้างร่างกายอ่อนนุ่มบล็อบฟิชมักจะลอยนิ่งๆ หรือขยับตัวเพียงเล็กน้อยเพื่อประหยัดพลังงาน ถิ่นที่อยู่อาศัยของบล็อบฟิชบริเวณที่พบได้บ่อย นอกชายฝั่งของออสเตรเลีย ใกล้ทะเลแทสเมเนีย นิวซีแลนด์ เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจ หน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ บล็อบฟิชได้รับความสนใจจากคนทั่วโลกหลังจากภาพของมันบนบกแต่นั่นไม่ใช่รูปร่างที่แท้จริงของมันในทะเล สาเหตุที่ทำให้รูปร่างของบล็อบฟิชบนบกและในน้ำต่างกัน บล็อบฟิชอาศัยอยู่ในทะเลลึกที่แรงดันน้ำสูงมาก เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นร่างกายของมันถูกแรงดันน้ำมหาศาลช่วยพยุงเอาไว้ทำให้มันดูคงรูป เมื่อบล็อบฟิชถูกนำขึ้นมาบนบกแรงดันน้ำที่ช่วยรักษารูปร่างของมันหายไปร่างกายของมันจึงแฟบและยืดออกเหมือนเยลลี่ ความสำคัญต่อระบบนิเวศ แม้บล็อบฟิชจะดูแปลกแต่มันช่วยรักษาสมดุลในระบบนิเวศของทะเลลึกโดยกินซากสิ่งมีชีวิตที่ตกลงมาบนพื้นทะเล บล็อบฟิชเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ ถูกจับมาเป็นผลพลอยได้จากการทำประมงน้ำลึกและความเสียหายจากการลากอวนทำให้จำนวนของมันลดลง ความมหัศจรรย์ของบล็อบฟิช บล็อบฟิชอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาแปลกจนดูเหมือนหลุดออกมาจากโลกการ์ตูน แต่มันคือหนึ่งในตัวอย่างของการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายในทะเลลึกและเป็นเครื่องเตือนใจว่าธรรมชาติยังเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสำรวจและน่าทึ่งเสมอ นกโพทูหรือโพทู นกโพทูเป็นนกกลางคืนที่มีรูปร่างและพฤติกรรมสุดแปลกจนทำให้หลายคนมองข้ามไปนกชนิดนี้มีลำตัวสีเทาหรือน้ำตาลอ่อนลวดลายบนตัวเหมือนกับเปลือกไม้ทำให้มันสามารถพรางตัวได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อเกาะอยู่บนต้นไม้ ถิ่นที่อยู่อาศัยนกโพทูเป็นนกที่พบได้ในพื้นที่เขตร้อนและกึ่งเขตร้อนของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ตั้งแต่เม็กซิโกลงไปจนถึงประเทศบราซิลและอาร์เจนตินาโดยถิ่นที่อยู่อาศัยหลักของพวกมันคือบริเวณที่มีป่าดิบชื้น ป่าเบญจพรรณหรือป่าชายเลนที่มีต้นไม้หนาแน่นและอุดมสมบูรณ์ ลักษณะเด่น ความสามารถในการพรางตัว นกโพทูสามารถนิ่งสนิทเหมือนกิ่งไม้จนแทบแยกไม่ออกว่านี่คือนกหรือส่วนหนึ่งของต้นไม้ ดวงตาโตมหาศาล ดวงตาขนาดใหญ่ของมันช่วยให้มองเห็นได้ดีในเวลากลางคืน แต่น่าแปลกที่มันมักจะหลับในช่วงกลางวันโดยปิดตาเพียงบางส่วนทำให้ยังคงมองเห็นภัยคุกคามรอบตัวได้ แม้ว่านกโพทูจะมีรูปลักษณ์ลึกลับเหมือนหลุดมาจากโลกแฟนตาซี แต่เสียงร้องของมันกลับสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่ได้ยิน เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจ การล่าเหยื่อ นกโพทูเป็นนักล่าแมลงชั้นเยี่ยมมันจะบินจับเหยื่อกลางอากาศในเวลากลางคืนเช่นแมลงเม่าและด้วง การทำรังแปลกประหลาด แทนที่จะสร้างรังเหมือนนกทั่วไปมันมักวางไข่บนซอกหรือรอยแตกของต้นไม้โดยใช้ความนิ่งและลวดลายบนตัวช่วยปกป้องไข่จากผู้ล่า สัตว์ลึกลับในวัฒนธรรมพื้นเมือง ในบางพื้นที่ของอเมริกาใต้ชาวบ้านเชื่อว่านกโพทูเป็นผู้เฝ้าป่าและอาจเกี่ยวข้องกับตำนานลี้ลับ ความลึกลับของนกโพทูทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าจดจำที่สุดในหมู่นักสำรวจธรรมชาติ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่ได้พบเจอถึงความหลากหลายอันน่ามหัศจรรย์ของโลก มดแพนด้า แพนเดน แม้ชื่อจะเป็น มดแพนด้า แต่แท้จริงแล้วสัตว์ชนิดนี้ไม่ใช่มดแต่เป็นตัวต่อในวงมิทิลิดีที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อตัวต่อกำมะหยี่ เวลวิเทนส์ มดแพนด้าถูกค้นพบและบันทึกทางวิทยาศาสตร์ครั้งแรกในปีค.ศ. 1938 และสามารถพบได้ในพื้นที่ชายฝั่งแห้งแล้งของประเทศชิลี ต่างจากมดจริงมดแพนด้าไม่อาศัยอยู่ในรังรวม และไม่มีระบบโครงสร้างทางสังคมแบบมดเช่นราชินีวรรณะหรือกลุ่มแรงงานแยกหน้าที่กันมันได้ชื่อว่า มดแพนด้า จากสีสันขาวดำที่โดดเด่นของตัวเมียซึ่งคล้ายกับลายของหมีแพนด้าอย่างไรก็ตามอย่าปล่อยให้รูปลักษณ์ที่ดูน่ารักนี้หลอกคุณเพราะมดแพนด้ายังมีอีกชื่อหนึ่งว่า Cow Killer หรือนักฆ่าวัว เนื่องจากเหล็กในที่ยาวเป็นพิเศษของมันสามารถต่อยได้อย่างเจ็บปวดมากจนเป็นที่เลื่องลือจนมีเรื่องเล่าว่า มีวัวตัวหนึ่งเผลอเดินไปเหยียบตัวต่อตัวเมียจึงโดนต่อยตรงส่วนอ่อนนุ่มตรงเท้าวัวตัวนั้นยืนทนความเจ็บปวดในจุดที่มันโดนต่อยไม่ได้มันจึงออกวิ่งอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งขามันหักและตายในที่สุด ความแตกต่างระหว่างเพศ มดแพนด้ามีความแตกต่างระหว่างเพศที่ชัดเจน ตัวเมียมีเหล็กในที่ดัดแปลงมาจากอวัยวะวางไข่และไม่มีปีก ตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่า มีปีกบินได้ และไม่มีเหล็กใน ระหว่างการผสมพันธุ์ตัวผู้ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ามากจะยกร่างของตัวเมียขึ้นแล้วพาเธอบินไปด้วยเมื่อเสร็จสิ้นตัวเมียจะลงไปยังรังใต้ดินของผึ้งหรือตัวต่อชนิดอื่นเพื่อวางไข่ วงจรชีวิต ตัวเมียมดแพนด้าจะวางไข่ข้างๆตัวอ่อนหรือดักแด้ของผึ้งหรือตัวต่อใต้ดินไข่ของมดแพนด้าจะฟักออกมาเป็นตัวอ่อนและค่อยๆกัดกินตัวอ่อนของเจ้าบ้านจนตายเมื่อเติบโตเป็นตัวเต็มวัยมดแพนด้าจะกินน้ำหวานเป็นอาหาร สถานะและความเสี่ยง ข้อมูลเกี่ยวกับประชากรและสถานะของมดแพนด้ายังมีอยู่น้อยมาก เนื่องจากพื้นที่อาศัยจำกัดอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกของเทือกเขาแอนดีสและภูมิอากาศในพื้นที่นี้ยังถูกคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เมื่ออุณหภูมิและความแห้งแล้งในพื้นที่ที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของมดแพนด้าค่อยๆเปลี่ยนไป มดแพนด้าจึงเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตที่แปลกตาและน่าทึ่งในธรรมชาติแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในอนาคตเช่นกัน อูคาริหัวล้าน ลักษณะทั่วไป อูคาริหัวล้านเป็นลิงขนาดเล็กที่พบในแถบอเมริกาใต้มีหัวโล้นโดดเด่นและใบหน้าสีแดงสดซึ่งอาจช่วยดึงดูดคู่เนื่องจากลิงที่ป่วยหรือมีไข้มักมีใบหน้าสีซีดพวกมันมีขนยาวเป็นกระเซิงสีตั้งแต่สีน้ำตาลแดงจนถึงสีส้มอูคาริหัวล้านอาศัยอยู่เฉพาะในลุ่มน้ำอเมซอนโดยเลือกพื้นที่ป่าฝนที่มีน้ำท่วมขังตลอดปีหรือเป็นฤดูกาลและอยู่ใกล้แหล่งน้ำเช่นแม่น้ำหรือทะเลสาบเล็กๆพฤติกรรม แตกต่างจากลิงส่วนใหญ่อูคาริหัวล้านมีหางสั้นมากแต่พวกมันเคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วในต้นไม้โดยใช้แขนและขาพวกมันเป็นสัตว์ที่ชอบเข้าสังคมอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากองซึ่งบางครั้งมีสมาชิกถึง100ตัวแต่ในเวลากลางวันจะกระจายตัวออกไปหาอาหารในกลุ่มเล็กๆประมาณ 1-10 ตัวและในเวลากลางคืนจะกลับขึ้นไปนอนบนยอดไม้ในป่าฝน อาหาร อูคาริหัวล้านหาอาหารในเวลากลางวันโดยกินผลไม้เป็นหลักรวมทั้งใบไม้และแมลงบางชนิดขากรรไกรที่แข็งแรงของพวกมันสามารถกัดเปลือกแข็งของถั่วบราซิลได้อาหารส่วนใหญ่หาได้จากบนต้นไม้แต่ในช่วงฤดูแล้งที่อาหารหายากพวกมันจะลงมาบนพื้นเพื่อหาของที่ตกหล่นเช่นเมล็ดพืชหรือรากไม้ อูคาริหัวล้านเป็นลิงขนาดเล็กในลุ่มน้ำอเมซอนมีจุดเด่นคือหัวโล้นและหน้าสีแดงสดกินผลไม้ใบไม้และแมลงอาศัยอยู่เป็นกลุ่มใหญ่บนต้นไม้แต่จะแยกเป็นกลุ่มเล็กๆเพื่อหาอาหารในตอนกลางวันปัจจุบันประชากรลดลงและจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ นกกระสาปากพลั่วหรือนกชูบินเป็นนกที่มีลักษณะโดดเด่นด้วยปากขนาดยาวประมาณ 1 ฟุตคล้ายรองเท้าไม้ดัดสีแทนปนสีน้ำตาลขอบปากแหลมคมและมีห่วงคมที่ปลายปากซึ่งช่วยให้มันจับเหยื่อขนาดใหญ่เช่นปลาทิลาเปียงูและลูกจระเข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้มันยังสามารถกินกิ้งก่าและสัตว์น้ำอื่นๆได้อีกด้วย แม้ว่านกชนิดนี้จะดูเหมือนไม่น่ากลัวแต่มันสามารถสูงถึง 5 ฟุตและมีปีกกว้าง 8 ฟุตทำให้มันเป็นนักล่าที่มีความสามารถในการซุ่มโจมตีเหยื่อได้ดี มันสามารถยืนอยู่นิ่งๆได้นานหลายชั่วโมงรอเหยื่ออย่างลังฟิกขึ้นมาหายใจและกระโจนจับเหยื่อในทันที นกกระสาปากพลั่วส่วนใหญ่จะไม่ส่งเสียงแต่บางครั้งก็ส่งเสียงกระแทกปากกันเพื่อทักทายหรือทำรังและใช้การสั่นคอเพื่อระบายความร้อนจากร่างกาย นกกระสาปากพลั่วกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่การทำลายรังจากปศุสัตว์มลพิษและการล่าหาอาหารการอนุรักษ์จึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะปัจจุบันมีนกชูบินเหลืออยู่เพียง 3,300 ถึง 5,300 ตัวในธรรมชาติและประชากรกำลังลดลง ทาเซียเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว พบได้ในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและมาเลเซียลักษณะเด่นของทาเซียคือดวงตาขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับการมองเห็นในเวลากลางคืนและนิ้วมือยาวที่ช่วยให้เกาะต้นไม้ได้อย่างมั่นคง ทาเซียเป็นสัตว์กลางคืนที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในป่าพวกมันเป็นสัตว์กินแมลงโดยล่าจิ้งหรีดผีเสื้อกลางคืนและสัตว์เล็กๆทาเซียสามารถกระโดดได้ไกลถึง 3 เมตรแม้จะมีขนาดตัวเล็กเพียงประมาณ 10-15 เซนติเมตร สัตว์ชนิดนี้ยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศเพราะช่วยควบคุมประชากรแมลงอย่างไรก็ตามทาเซียกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการทำลายถิ่นที่อยู่และการล่าผิดกฎหมาย ความน่ารักและความแปลกตาของทาเซียทำให้มันกลายเป็นสัตว์ที่ดึงดูดความสนใจด้วยดวงตาขนาดใหญ่ของมันเหมือนตาโตแบบการ์ตูนประกอบกับรูปร่างเล็กจิ๋วและการกระโดดที่รวดเร็วทำให้ใครๆต่างหลงใหลในความน่ารักและความสามารถพิเศษของมันการอนุรักษ์ทาเซียในถิ่นธรรมชาติและการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ทาเซียยังคงเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่งดงามต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสวัสดีค่ะ